ก็วันนี้เอ่อดีใจมากครับ ก็ในที่สุดก็ ผ่านไปแล้วนะครับ งานแต่งงาน <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาเติมเต็มให้งานนี้มันสมบูรณ์ขึ้นครับ เพราะว่าถ้าขาดทุกคนงานนี้ก็ไม่สมบูรณ์ครับ ขอบคุณมากครับ ได้มาคุยกันได้รู้จักกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าเออเป็นคนที่สามารถอยู่ด้วยกันแบบเป็นตัวของตัวเองได้นะครับ เราไม่ต้องมา ปรับตัวอะไรกันมาก เพราะว่าเราเข้ากันได้ดีในเรื่องของทั้งการใช้ชีวิตด้วยกันหรือการไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับ
ยังไงด่านแรกเนี่ยเป็นด่านที่คิดว่าง่ายที่สุด แต่ต้องอาศัยลิขิตฟ้า ด่านแรกของเราคือเป่ายิงฉุบลิขิตรัก ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ชุบ ชุบ
อ๋อ เฮ้ยแพ้อีกแล้ว เปลี่ยนคนหน่อย เปลี่ยนคนหน่อย
ลงมา
As long as you are by my side, all along the way.
หนึ่ง สองสามสี่
As long as you are in my eyes, I can see it through.
ต้นเนี่ยก็คือเป็นผู้ชายที่น่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจกับทุกคนเลย ไม่ใช่แค่กับบุ๊กคนเดียวก็คือกับคนรอบข้างเอ่อรู้สึกดีใจที่ได้รู้จักพี่ต้นนะคะ
ด่านนี้ง่าย ๆ เลยค่ะพี่ต้น
ผ่านเลยใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ก็ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขกันมาเยอะ แล้วก็เลยต้องทดสอบ ไอ คิว แล้วก็คติการคิดฉับไวนะคะคำถามแรก ยี่สิบห้าบวกห้าสิบห้า ค่ะ
แปดสิบครับ
หกร้อยหกสิบหารสามสิบค่ะ
ยี่สิบสองครับ
สองยกกำลังสามบวกสามยกกำลังสองค่ะ
สิบเจ็ดครับ
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวก่อนนะซับเหงื่อซับเหงื่อ
เสียงลือเสียงเล่าอ้างบอกว่าสมัยพี่ต้นอยู่มหาลัยเนี่ย พี่ต้นเป็นลีดที่หล่อที่สุด
เอ่ออยากจะให้พี่ต้นนะคะ วันนี้ทดสอบความเป็นผู้นำโดยการนำเชียร์ค่ะ
สปีริตสปิริตสปิริต
สามสี่แอคแอคแอค เชียร์เชียร์เชียร์
นี่
เอซีเอซี เอซี
ต้นกับบุ๊กอ่ะเขามีความต่างที่ลงตัว คุณแม่ก็รู้สึกโล่งใจแล้วกันที่ได้ต้นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราก็ยินดีด้วยแล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเราค่ะ
ผมขอให้ความยืนยันกับคุณแม่ และคุณพ่อ ให้คุณแม่มั่นใจว่า ลูกสาวของคุณแม่จะมาอยู่กับลูกชายผม ผมมั่นใจว่าเขาจะดูแลน้องบุ๊กตลอดไป จนชั่วชีวิตจะหาไม่ครับ
As long as you are there for me, I'll be there for you. So long as we are side by side, I take whatever comes. So long as we are
ต้นเป็นเพื่อนที่น่ารักของทุกๆคนนะครับ พี่ต้นที่น่ารักที่ทุกคนรู้จักเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าจะดูแลแล้วก็ take care บุ๊กแล้วก็มีความสุขในชีวิตคู่นะครับ
I take whatever comes. So long as we are together, I know we'll be alright.
ตอนที่บุ๊กบอกว่ากุ๊กไก่เรามีคนเข้ามาแล้วนะ ชื่อพี่ต้น กุ๊กไก่สัมผัสได้ว่าบุ๊กเนี่ย มีความสดชื่นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งเวลาโทรหาบุ๊กนะคะ ก็กุ๊กไก่ดีใจมากจริงๆที่บุ๊กได้เจอคู่ชีวิตที่จะมาเดินข้างกัน แล้วก็ร่วมใช้ชีวิตอย่างสนุกแล้วก็ active ไปด้วยกันนะคะกุ๊กไก่กล้าสัญญาได้เลยว่าพี่ต้นจะไม่เหงา พี่ต้นจะไม่เบื่อ เพราะว่ามีผู้หญิงคนนี้อยู่ข้างๆนะคะ